นะครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ก็ ไม่ขอพูดพร่ำทำแมวอะไรนะครับก็คือรีบนะก็ให้ดู เลยที่ผมจะเล่นเลยนะครับผมใคร อยากเห็นตัวละครเนี่ยเดี๋ยวขอดูใหม่ ครับ มีสลาตันอิบราฮิโมวิชครับอันนี้ก็เป็นดาวิดเทเซเก้ครับโหดเหมือนกันครับมุตุสกูลี่ครับผมพอสไปนะใครอยากดูตัวอะไร ซาลาเยต้าแม็กเวลี่เอเมอร์สัน เวล่า คาโมลันเนซี่เน็ตเวดนะ ลาบาซี่ กินนิกเดดด้าปาโล ที่จริงรีบไม่ใช่เลยหรอกนะ คืออยากไปดูบอล คือเขากำลังบอลกำลังแข่งอะเรอัลมาดริดแข่งอะ ที่จริงไม่ได้เป็นแฟนเรอัลมาดริดหรอกแต่ว่ามันไม่มีอะไรให้ดู มีแต่ช่องถ่ายทอดแต่บอลสเปนก็เลย ช่างแม่งไปดูเถอะ ที่ไปดูตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนนะครับผม โอเค รีบไปดูประเด็นอะ ให้เล่นสองตาติดเลยดีไหมวะแบบขี้เกียจถอยออกมาหน้านี้ เฮ้ย เกียจถอยออกมาหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับมันช้าดู เดี๋ยวให้ดูทีมต่อไปที่ผมจะเล่นเลย ก็จะเป็นลีกสเปนนะเพราะ ลีกนี้มันหมดแล้วมีทีมโหดอยู่4ทีม ทีมนี้ก็ ไม่มีอะไรหรอกนะครับ ไม่มีอะไรให้ดูหรอกนะ ดูลีกสเปนเลยดีกว่าแอตเลติโกมาดริดนะครับผม ก็จะเป็นเปโตรฟ การ เฟร์นันโด ตอเรสนะครับผม11 ปีห่างด้วย13 ปี นี่ไม่ใช่อองตวนกิดมันนะคริสแมนกิดมันยังเด็กอยู่เลย ยังดูดนมแม่อยู่เลยนะครับผม แม็กซี่โรดริเกซคนนี้ก็เคยอยู่ลิเวอร์พูลถ้าจำไม่ผิด อิบากาซ่าน้องอิบาทูไม่ใช่ โนโว จวนวาเลล่า กาบี้เป็นกัปตันทีมของแอตเลติโกมาดริดนะครับ เป็นกัปตันได้ไงโคตรกากเลย ลาเมดิน่า ปาอิบาเนส เพเลียนี่เป็นกองหลังที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมแล้ว ก็แปลก <coughs> ผมให้มันเล่นแบ็ค ตอนที่ผมเล่นมาสเตอร์ลีกอะ โยฟันโก คูล่า อารกอเนส โอเค ให้ดูไป2ทีมแล้วนะถ้าใครอยากดูของแอตมาดริดก็มาดูของกิจยูเวนตุสนะครับผม ผมจะอัดแบบ ยาวๆรวดเลยนะครับผมรีบไป เสียงนี้ก็แหบไปขอกินน้ำแป๊บเอากินด้วยกันไหม <laughs> จะบ้าเลย เอาน้ำมาใกล้ๆได้กินเลยครับผมเอา กดไปกินน้ำไป เรายังไม่เจอกับ AC ใช่ไหม จัดไปครับ สนามนี้โคตรหัวโปกเลย แข่งที่สนามนี้ดีกว่า เป็นคัมนูสนามของบาร์ซ่าครับ คันฮาโลโอเค ไม่ค่อยรู้จักใครหรอกนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดปิโลมันอันนั้นไม่ใช่เหรอ เดปิโลไม่เอาเดปิโลถอยมาดิ นี้ก็จะเป็นคุณดาวิดเทเซเก้นะ ไปไหนแล้วเทเซเก้อยู่นี่ครับ โอเค กัปตันก็จะเป็น โอเคเดลเปียโรส่วนยิงอะไรนี่ก็ เดลปิโลหมดเถอะนะ ส่วนจุดโทษก็จะเป็นเนี่ยเดวิดเทเซเก้นะครับผม โอเค let's go right now รีบไปขออภัยครับ เดี๋ยวลืมเอาไมค์จอ เดี๋ยวไม่ได้ยินนะครับผม โอเค ไปอเล็กซานโดเดลปิโลที่จริงเล่นกลางนะมึงเล่นหน้าได้ไงวะ ใครมึงเล่นหน้าได้ไงวะ เรียบร้อยครับโอ้โหเร็วชิบหายครับ เน็ตเวท หน้าตาหัวกระโปงอย่างกับแฮร์รี่พอตเตอร์ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เสื้อเหลืองเมื่อกี้มันทำอะไร ใครวะนะเนต้า โอ้33 ปีเร็วชิบหายเลย ดูครับล็อกหลบหนึ่งจังหวะครับแล้วก็ยิงครับ สวยงามลูกนี้ครับ อัดดีด้าเข้าไปครับ สำหรับเน็ตเวท ล็อกหลบก่อนครับ ดูครับล็อกหลบแล้วก็ยิงแบบ สูงๆนะครับ สูงๆให้มันรับไม่ได้อะ คือปกติประตูมันจะรับลูกด้านล่างอยู่แล้วครับเราก็ต้องยิงให้ลูกด้านบนซึ่งเป็นลูกยากมากครับเนเวตแต่เนเวตก็ทำได้ดีครับลูกด้านลูกแบบเฮ้ยตัวนี้ตำแม่งเลยนี่ ตำไม่ฮานตำพ่องดอดอย่างนั้น ไปอีบาแม่งปีนี้แม่งชี้สมัยเร็วเว้ย ตำดอด เออดีนะช่วยถ่วงเวลาเขาได้ ไป เฮ้ยไม่ล้ำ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  เดวิดเทเซเก้ครับ อ้าวเพิ่งรู้ <laughs> ว่าตัวเองยิงเข้า ครับ โหด ท่าล็อกหลบของผมดูครับ คนส่งสงสัยคงจะเป็นอเล็กซานโดเดลปิโลมั้ง ล็อกเลย ที่ยิงก็ได้นะเข้าไปจ่อๆดีกว่า หยุดก่อนอย่าเพิ่งวิ่ง ถ้าวิ่งมันจะเสียจังหวะ นี่ ชิวครับล็อกชิวครับ จะเซฟเหรอไม่เอา เปลืองไดกู มันจะวิ่งเข้ามาแล้วก็ยิงดีกว่า ครับแค่นี้แหละครับ <laughs> คือกองหลังมันเติมขึ้นมาไงแล้วคราวนี้เทเซเก้ไปอยู่หลังประตูแล้วแม่งคอสเลยครับไม่ล้ำด้วยครับเพราะว่าไอตัวแบ็คเขาไม่ได้ลงนะ โอ้โห กิลาดินโย มึงแม่นขนาดนั้นเลยเหรอก็ไม่บอกกูไอ้ห่านใช้มึงไม่เป็นนั่น 2-0เร็วมากครับ9 นาทียัง 2-0 แล้ว ซัมบรอตต้าเป็นกองเป็นแบ็คขวาที่โหดที่สุดที่ผมบอกมาแล้ว นะ โหดจริงลองไปใช้ดู ถ้าไปใช้ในฟีฟ่าก็จะเป็นซัมบรอต้า06นะครับผม ไม่รู้แพงหรือเปล่าไปบอกราคาด้วยนะก็อยากได้เหมือนกัน ถ้าใครดูแล้วนะซัมบรอต้าโอ้โหโหดเว้ย ทูลาลัม จะนั่นกูว่าแล้วดักไว้ก่อน ทรงเรียบร้อยอย่างนี้อิบราเฮ้ย ยับสตัมเบียดสู้อิบราได้ไงวะ โอ้โห ทัว วิเทเซเก้ ล็อกลงมาก่อนแล้วยิง มาเถอะอเล็กซานโดรเดลเปียโร ได้เว้ย ยิงแม่งเลย ติดติดติดจานติดติดไม่ติดอีกติดรถกลับบ้านทุย นะครับผม โคกดิ โคก ส่ง ไป แอนแอนแอน ล็อกหลบมาแล้วก็ยิงชิวครับ <laughs> ดีด้าโดนอีกแล้ว ลุ้นแฮตทริกเลยครับสำหรับใครวะเดวิดเทเซเก้ ใช้เป็นนี่โหด เฮ้ย ฟีฟ่าโดนลบอย่างวะตัวนี้เดวิดเทเซเก้ครับเฮ้ยอีบาเอ้ยอีบาหน้ามีไฟด้วยเพิ่งเคยเห็น วิ่งเร็วมากตัวนี้ ถึกด้วยครับ น่าจะมีเทเซเก้ไอแต่มันโดนลบก่อน เชฟเชนโก้ยังไม่โชว์ฝีมือเลยจริงๆเชฟเชนโก้มันโหดกับ เทเซเก้อีกนะแต่ว่า คุมปีลงปีโลมันยังไม่ได้จับบอลไง เชฟเชนโก้ได้โอกาสนี้เพราะจบแล้ว ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป โอ้จาน มันไม่ให้ใบหรอกหน้าอย่างเนี้ย โหควายมาควายมาก็ยิงดีครับ ยิง โอ้แม่งควายมาโคตรสวยมันยิงติดเซฟดีด้าแล้วคนนี้ยิงไปไหนไม่รู้ เกือบเบิกล่องเป็น4ลูกนะ เกือบปิดท้ายยูเวนตุสละยูเวนตุสเกือบกดยอมแพ้ละ โหยว่าจะกระชากผ่าน แหม ไม่แน่น ไม่แน่นเหมือนอิบรานะครับผม ขอบอกไว้เลยว่าอิบราตาเนี้ยตึงมากเพราะว่า เคยเห็นเมื่อกี้เห็นอิบราตำกับยับสตัมแล้วผมเสียดายมากครับเพราะว่า แม่งเบียดไม่เข้าเลย ถ้าเบียดสู้ยับสตัมไม่ได้ จะพูดว่าเนต้าดีไหมล่ะ เนต้าก็อย่าไปเบียดเลยเถอะเบียดไม่สู้ยับสตัมอ่ะเนต้าคือเซนเตอร์มาในตอนนี้ อีบานเบียดไม่สู้เหมือนแบบเป็นไข่ในกำมือต้องใช้ความเร็วของเทเซเก้อย่างเดียว อีบาสู้ไม่ได้แย่งโหม่งยังแย่งไม่ได้เลย สูง ได้แค่หยอดหยอดแล้วก็ติดดีด้าประตูบราซิล เตะอัดมัน อังเดรปิโล จะ กูรู้นะ เฮ้ยชิบหายแล้ว คืนหลังก่อนเลยกัน ออกป้าเย่ แต่ว่าเสียงผมเบานะ ค่ำแล้วไง เฮ้ย ยับสตัมแม่งอ่านเกมเว้ย แก่แล้วก็ยังอ่านเกมนะมึงนะฮะ อ่านออกได้เหรอเกมเนี่ยอ่านเกมทุย เดบิโล มีความคล่องตัวซะเลยมึงเนี่ย ขอบคุณครับเอา thank you หลายๆวันนี้นี่ เบียด เฮ้ยเฮ้ยชิบหายบุฟฟอนปล่อยละ บุฟฟอนเพิ่งได้จับบอลนะยังไม่มีโอกาสยังไม่ได้ออกแรงเยอะ สำหรับเจียรุจีบุฟฟอน สาประตูทีมชาติอิตาลีคนนี้เบียดไม่ถึง <laughs> กะผิด ให้อภัยนะ เคโมแรนเดซี่ เฮ้ยยังไม่ออกด้วย ปีโลมันก็อ่านเกมอยู่แล้ว เฮ้ยที่จริงมันโดนบอลนะครับ เฮ้ยชิบหายแล้วปีโลโอ้โห ประมาทปีโลไปครับ แม่งยิงได้เลย เดปีโลชิบหาย แล้วโคตรสวยนะไม่ใช่เลยหรอก ดูลูกนี้ ยืนโดๆเลย ดู โอ้มันโค้งด้วย ปัดเข้าไปเลยครับ หาย เฮ้ยที่จริงมันไม่ได้ฟาวนะจาน เนี่ยเบียดไม่สู้เลยจังหวะนี้ ที่จริงมันไม่ได้ฟาวมันโดนบอลอะ คือบอทมันเล่นโกงกันละไง ที่ผมไม่อยากเล่นระดับ3คือบอทมันโกงเกินไปอันนี้ก็โอเคพอใช้ได้นะ แต่ระดับ3นี่แม่งทั้งโกงทั้งโกงทั้งอันนั้นเลยอะทั้งวิ่งเร็วอะ คือโคตรมหาเทพโกงอะ ระดับ5ดาวเนี่ยผมไม่เล่นเลย ไม่รู้มันจะโกงขนาดไหน อย่ามาเถียงอย่ามาเถียงอ่ะทีม AC แม่งมาเถียงกับอีก มาเถียงกรรมการนะ ไม่ดีครับไม่ดี มึงจะให้ย้อนไปข้างหน้าทำไมมันก็ติดเขาดิ คานาวาโลเหมือนจะเป็นสวีเปอร์ โหจังหวะนี้ ปั๊บมาเลย โอ้โหเข้าด้วยเฮ้ย โหเน็ตเวท โหเน็ตเวทไม่โง่ว่ะ เฮ้ยประมาทไม่ได้คนเนี้ย ดู ทั้งเร็วนะ33 ปีแล้วนะ นี่30 ปีแล้วเน็ตเวทดู หลอกยิงครับ ดูสับหลอกกัน ครับสับหลอกแล้วปั่นโค้งอัดดีด้าไปเลย โค้งเข้าไปเลยดีด้าแบบงงอ่ะ โอ้เน็ตเวทแม่งยิงโค้งว่ะ โค้งแบบโค้งเลียดพื้นเลยนะ ซึ่งทำยากมากครับโค้งเลียดพื้นเนี่ยบอกเลย ยากจริงจริง อ่ะคอร์สอันนี้คอร์สบอล ถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเขาหยุดเนี่ยบอทเขาหยุดเนี่ย หยุดบอลเนี่ยคือคอร์สแน่นอน นี่คือความรู้ใหม่จากผมนะครับ เขาไม่อยากได้ความรู้จากผม <laughs> เขาไม่เล่นกันแล้ววินนิ่งเนี่ย เน็ตเวทไม่เติมวะ ขึ้นไปดิ นั่นไงแล้วก็เสียบอล เป็นสั้นก่อนเฮ้ย เทเซเก้ รับมาแล้วเทเซเก้ยิงเลย เบาเกินเข้าซ้ายเทเซเก้เท้าขวา รู้สึกว่าเท้าซ้ายเทเซเก้มันจะไม่ได้เลย นี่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 กากาไม่ผิวเว้ย เฮ้ยหายไปแล้วบัดนี้ ไป ไปโอ้โห บอกแล้วถ้าตำสแตมไม่สู้อย่าหวังจะไปตำกับเนสต้า นี่ปิวเลยครับ ผ่านเนสต้าได้นี่จบเลยนะ เฮ้ยใบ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  เยี่ยมเยี่ยม ปีโล่อีกแล้วกูเกลียดมึงที่สุด ไปเช็ดแม่ ปีคิโคตรโหดเลย อย่าปีโล่มึงอย่ายิงไกลนะ ไปส่งให้เขาอีก ชิบหายแล้วชิบนี่ไม่ทันไม่ทันล็อก เฮ้ยจาน ใบใบเฮ้ยดีนะไม่ใบ ปีโล่อีกแล้วบ่โอ้โห เสียวลูกยิงมากสุดแล้วปีโล่ <coughs> เซบีน่า เอา ไปให้ย้อนหน้า <laughs> ให้ย้อนหน้าอะไรคือให้ย้อนหน้า ก็ติดเขาดิให้ย้อนหน้า เฮ้ยเชฟเชนโก้ จะประมาทมันนะเว้ย เข้าเท้ามันเมื่อไหร่นี่จบเลย โอ้จานน่าเกลียดว่ะเฮ้ย อาจารย์ อาจารย์แต่ผมเจ็บอาจารย์ ชิบหายแล้ว โอ้เนาะ มันไม่ได้เจ็บหรอกมันแค่ไปพักรักษาตัวแต่ว่าผมว่าเฮ้ย ไงจอโจเชลินี่ เราลองใช้ดีกว่า นี่จอโจเชลินี่เด็กปั้นครับเด็กปั้นตอน2006ก็ไม่ได้โหดหรอก เอาจริงๆนะไม่โหดเลย เพราะมันยังเด็กครับ อย่าไปตำอย่าไปตำอย่าไปเข้าปะทะมันตัวนี้นะ มันเถื่อน เว้ย วิ่งเร็วเกินป่ะ ปิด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  ปิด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 ว่ะ อิบรา กระชากมายิงทันทีโอ้โห โหดไปไหน อิบรามึงจะโหดไปไหน 5-1 เข้าไปแล้วครับ สลาตันอิบราดู เห็นช่องส่งเลย แตะปั๊บ ไม่เข้ายับสตัมอยู่แล้วยิงแม่งเลย ดีด้าเตี้ยครับ ดีด้าเตี้ย มันมีดีด้าสูงเลยเหรอ คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าดีด้ามี2คนดีด้าเตี้ยดีด้าสูงครับที่แท้ดีด้ามีคนเดียวครับที่เพราะผมพูดว่ามันเตี้ย <laughs> ก็เลยเซฟไม่ได้ อาจจะคิดว่านะ ถ้าไม่คิดว่าก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> ฟาบิโอคานาวาโรเบียดแม่งเลย คานาวาโรก็เถื่อนนะ เบียดได้อะแต่ว่าไม่มีอะไรให้เบียดอะ ไม่มีเฮ้ยฟิลิปโปอินซากิชิบหายแล้ว ส่งให้เขาเฉย ทดสอบเซนเตอร์วะ <laughs> มึงจะทดสอบเซนเตอร์เหรอ นี่คานาวาโร ลงทุน ไป ปั๊บมาหลบโอ้โหแต่ลอดขาด้วย โอ้โห แต่ลอดขา เนาะ เทพแต่ลอดขาเทพ ติดกู้ เฮ้ย เทเซเก้ ตัดหน้าแล้ว คานาวาโร่มึงเล่นหลังนะ โอ้ย เนต้ามันดักไว้อยู่แล้วเนต้ามันวิ่งเร็ว ลูกอีบามันเป็นยับสตัมป์เฉยๆมันวิ่งช้าถ้าเป็นเนต้านี่ไม่ทันแล้ว เรียบร้อยเหรอยิงไม่เข้า นี่ถ้าเป็นอีบาสายเร็ว ยิง <laughs> ดีด้าแบบโอ้ยิงมาเยอะจังวะ โอเคเจอปืน